ขวัญ อุษามณี เจอถามจะๆกลางไอจี จนต้องรีบแก้ข่าวด่วน ห่างหายจากหน้าจอแก้วไปนานสำหรับนักแสดงสาวขวัญ อุษามณี วายนนท์ แม้จะหายจากหน้าจอแต่ในอินสตาแกรมก็ยังคงเคลื่อนไหวอัปเดตชีวิตประจำวันอยู่บ่อยครั้ง จนถูกจับผิดในเรื่องศัลยกรรมจนเกิดกระแสเบาๆอีกครั้ง ก่อนจะเงียบลงไป ล่าสุดเธอเจอถามกลางไอจีพี่สาวว่าเรื่องจริงเหรอคะที่มีการเสียชีวิตของพี่ขวัญอุษามณี โดยงานนี้สาวขวัญก็ต้องตอบทันทีว่าพี่ยังอยู่ค่ะ